ก็สวัสดีFC รถอีแตนทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมอีแตนราคาหลักหมื่นครับ ก็คันนี้เราจะทำสีใหม่ครับ เดิมมันสีมันซีดครับ แต่รถไม่ผุนะครับ เดิมคันนี้เป็นของอู่ พงชัยการช่างนะครับ อำเภอ เสิงสางครับ ดังเดิมคันนี้ อะไรสมใจวิชัยการช่างอะไรเนี่ยนี่ครับ ก็ คันนี้เป็นคัสซี5นิ้ว คัสซี5นิ้วแล้วก็ เป็น5เกียร์ใหญ่นะครับ แหนบ2ชั้นครับคัสซี5นิ้วคัสซีใหญ่ เป็นน็อตกระทะ6ตัวครับ106ตัวครับ รถสวยครับรถไม่ผุครับคันนี้ รถสวยดี แต่จะทำสีใหม่เฉยๆครับ ก็ถ้าใครสั่งจองก็ ในช่วงที่เรากำลังทำเตรียมพื้นอยู่ก็สามารถเลือกสีได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เลือกสีครับ เพลาท้ายเพลาใหญ่นะครับเป็นเพลา โตโยต้าเป็ดครับ เพลาใหญ่ดามแข็งเรียบร้อยครับดามบนครับดามเพลา โช้คคู่หนึ่งครับ ยางก็โอเคครับยางสวยอยู่ แหนบ2ชั้นตรงเตงครับ แหนบอาจจระบี เป็น หัวอาจจระบีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ นี่เป็นเบรกน้ำมันครับ คัสซี5นิ้ว อันนี้เป็น5เกียร์เดินหน้า เครื่อง11แรงครับ ถ้าใครสนใจก็ โทรติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0860573965 นะครับก็ ในขณะนี้ก็คือยังเลือกสีได้ครับถ้าใครจอง เพราะว่า ช่างก็ยังคิดสีไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำสีอะไร แต่ถ้ายังไม่มีใครจองก็ น่าจะทำสีตามใจช่างไปก่อนครับ แต่ถ้ามีคนจองก็ ทำตามสีที่ลูกค้าเลือกครับ เดี๋ยวดูพื้นกันหน่อยดีกว่า นี่ครับโดยรวม ไม่ผุนะครับ แต่จะทำสีใหม่เฉยๆ ตอนนี้มีเล่มกับป้ายทะเบียนด้วยนะครับ มีป้ายทะเบียนมัน พื้น เพลาท้ายใหญ่ครับ คัดสีก็ใหญ่ครับคัดสีหน้าห้า เป็นตัวนี้เป็น ชิ้นนี้จะเปิดข้างได้นะครับแต่ว่า มันต้องขันน็อตเอา เนี่ยชอบแหนบครับ แหนบอัดจระบี ทั้งหน้าทั้งหลังเลย2ชั้น คัสซีสวยครับคัสซีหน้าห้า หน้า5 นิ้วนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ค่อยติดต่อเข้ามาครับ